พี่อั๋นครับ น้องเอ็มครับ สวัสดีท่านผู้ชมยังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้จะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมดูลูก
กังหันมีไฟครับ
กังหันมีไฟเล่นยังไงลูก มีอะไรบ้างในมือ
นี่
แนะนำเพื่อนๆหน่อยครับ
อันนี้กังหัน
กังหันชีวิตเปิดปิดไฟผมค่ะ มีไฟค่ะถ้าตอนกลางคืนสิเห็นแสงไฟอย่างชัดเจนเนาะค่ะนะนี่ดำนี้เป็นอะไรพี่อั๋น
ตัวจับ
เป็นด้ามจับเนาะด้ามจับมีอะไรบ้างอะ
ตัวดึงมัน
ตัวดึงนี่ค่ะ ตัวดึงให้กังหันบินเล่นให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะนะ เอาใบกังหันค่ะหมุนเขากับด้ามจับให้อันลงล็อกค่ะ แล้วก็ยกขึ้นค่ะเร่งไปนี่ค่ะดึงค่ะดึงเชือกให้สุดเลยค่ะพุ่นขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะนะเวลาดึงเชือกต้องดึงให้สุดดึงให้แห้งเลยค่ะนะถ้าดึงบ่แห้งบ่หลุดบ่ขึ้นพร้อมกันพี่อันสอนน้องเล่นด้วยลูกจับมือน้องดึงหน่อยสิ จับมือน้องดึงเร็วน้องเอ็มกำลังหัดเล่นแล้วค่ะนะ
เอ็มเอา
ตั้งจับตั้งขึ้น นี่ค่ะ นี่พี่อันจับไปแล้วโอ้โหมีไฟสวยงามมากเลยค่ะนี่โอ้โหถ้าจะให้ขึ้นสูงต้องจับเลยตั้งขึ้นนะค่ะนะ อย่าชันลงถ้าชันลงลงพื้นค่ะ นี่ค่ะเนี่ยจังสี่ค่ะเนี่ยนี่ให้มันเบิ่งไกลๆค่ะ นี่ค่ะ มีดามจับค่ะ
อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด
นี่ค่ะมีดามจับแบบนี้ค่ะแล้วก็ดึงค่ะบานดึงค่ะที่อยู่ดึงอยู่ข้างหลังค่ะ เป็นเชือกหมุนค่ะ ดึงครับ นี่ค่ะ ปูนค่ะ ปูนขึ้นสูงขนาดค่ะพี่เอ็มยังไงนี่หมุนติ้ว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 อยู่ฮะ
ตอนไหนจะขึ้นเดี๋ยวจะ
ตอนไหนจะขึ้นให้พี่อันสอนน้องเอ็มก่อนค่ะ ให้พี่อันสอนน้องเอ็มก่อน น้องเอ็มเล่นยังไม่เป็นค่ะ นี่ค่ะนะ ต้องดึงค่ะ ดึงแห้งๆค่ะ ถ้าดึงคอยบ่ขึ้นค่ะเชือกในมือดึงค่ะ นี่ค่ะ นี่ขึ้นแล้วค่ะพุ่นไปแล้วค่ะพุ่นพุ่นไปเลยพี่อัน ไปค่ะโอ้โหพุ่นค่ะ ขึ้นสูงมากเลยค่ะพุ่นลงมาเลยค่ะนี่ค่ะเนี่ยโอ้สุดยอดค่ะนะพี่อันครับฝากช่องด้วยครับ
ฝากช่องกดไลค์กดติดตามด้วยครับ
ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ